สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะอ่ามาแถวกลุ่ม สิบสามเด้อจ้าเบิ่งผักเพิ่นดูนี่มาใหม่ๆเด้อจ้า ร้านตาอันเด้อจ้าแถวกลุ่ม สิบสาม จ้าข้างร้านมะลิเด้อจ้า ผักสดมากจ้า มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ มีดอกแคเด้อจ้า มีเม็ดผักกระถินจ้า หมักลิ้นใหม่มาใหม่ๆเลยนะจ้าสดสดจ้าเบิ่งหัวปีก็มาใหม่ๆจ้าผู้หนาปักทั่วผู้จ้า พริกไทยพริกนี่เอาไว้อั่นต้มมันนะแซ่บๆแล้วจ้าเนี่ยต้มมันอย่างก็ต้มเล้งอะจ้าแซ่บผู้น่ะไหลบัวแล้วจ้าผู้น่ะว้าดไหลบัว สดสดใหม่ๆจ้า บักมี่ก็มาใหม่ๆเลยจ้ามึงเด้อจ้าพุ่นน่ะ ผู้ใดมักซุปบักมี่มาเอาเด้อจ้าเด้อพุ่นน่ะ ผักกระถินสดๆเลยจ้า อันมีฮอดดอกสโนเด้อจ้าพุ่นน่ะโอ้งามหลายผักกระเฉดก็ใหม่ๆเด้อจ้าอ่อนๆเลยเด้อจ้าเนี่ยอันนี้ร้านนี้เพิ่นจะคัดแต่นยอดอ่อนๆมาเด้อจ้าเนี่ยพุ่นน่ะ บักกะท้อนหน่วยบักใหญ่จ้ากะท้อนห่อบ้านเฮาจ้าใหญ่ๆอันยานางเด้อผู้ใดมักแกงเห็ดแกงหน่อไม้เด้อจ้ามาเอาเด้อยานางสดมากๆพุ่นน่ะบักสีดาก็หน่วยบักใหญ่ บักฮุ่งก็หน่วยใหญ่ๆจ้าสดสดพุ่นน่ะอันนี้อันหายากเด้อจ้าช่วงนี้เพราะว่า กรอบค่ะ พุ่นน่ะบักกูดเด้อจ้า บักกูดข่าก็อ่อนๆต้มใส่ไก่เนาะพุ่นน่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ สาวอุดรนึก อยากกินต้มไก่เด้อบัดนี้บักขามอ่อนก็มีจ้า พุ่นน่ะ บักม่วงก็หลายหลายจ้าบักม่วงอ่อนๆเบิ่งเด้อจ้า อาจจะได้ยินเสียงขี้เหล้าจักหน่อยเด้อจ้าบ่ต้องไปสนใจจ้าพุ่นน่ะ บักม่วงเด้อจ้าพุ่นน่ะ หน่วยใหญ่สดๆเลยนะค่ะ ผักหวานเด้อจ้าผู้ใดสนใจผักหวานเด้อจ้าพุ่นน่ะเต็มเลยเด้อจ้าพุ่น มีแต่งามๆจ้าพุ่นน่ะ อ่อนๆเด้อจ้าของมาใหม่เด้อจ้าร้านตู้อันนะคะกลุ่มสิบสามค่ะพุ่นน่ะที่โตก็งามๆจ้า ผู้ใดสนใจก็มาเด้อจ้ามาช้อปปิ้งกันเด้อจ้า บักมุงก็มีแต่หน่วยใหญ่หน่วยน้อยมีเบิดเด้อจ้าทุกไซส์จ้า มีปลาหมึกด้วยนะคะ ผู้ใดสนใจจ้าปลาหมึกจ้าพุ่นน่ะ งามๆเด้อจ้าใหม่ๆเด้อจ้าของเพิ่นมาใหม่หมดเด้อจ้าเนี่ยพุ่นน่ะ ผู้ใดมักเด้อจ้านี่ปลาหมึกนึกถึงงานงานวัดบ้านเฮาเนาะเขาเจ้าหมุนเนาะเขาเจ้าอัน บดเนาะ อันนี้ปลาซิวเด้อจ้านี่ จังลิดหรืออีหยังบ่รู้ <laughs> เพิ่นพาเอิ้นเด้อจ้านี่พุ่นน่ะใหม่ๆสดๆจ้าพากันมาเด้อผู้ใดมักของแห้งก็มีจ้า ทุเรียนก็มาใหม่เด้อจ้าผู้ใดสนใจฟ้าวมาเด้อจ้า ส่วนทางนี้ก็จะเป็นผักเด้อจ้าอันนี้ของฝรั่งเศสเฮาก็สิมีอยู่แล้วเด้อจ้า เด้อจ้าเบิ่งเด้อจ้าพุ่นน่ะ นี่ค่ะ อันนี้ผักคะน้าเด้อจ้า อันนี้คะน้าน้อยค่ะ อันนี้กรอบมากๆเลยเด้อจ้านี่นี่เบิ่งจ้าพุ่นน่ะป๊าดสาวอุดรก็อดใจบ่ไหวแล้วจ้ะเหมาไปหลายแล้วจ้าพุ่นน่ะ อันนี้ทุเรียนมาใหม่ ๆ นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจแวะมาเลยค่ะ ร้านตาอั๋นนะคะ อยู่ตึกคุ้ม สิบสาม ค่ะ โอ้โห ดูสิคะ สดค่ะ หน่วยบักไงเด้อจ้าเนี่ยค่ะ อันนี้แซ่บอีหลีเด้อจ้านี่ หวานอีหลีหวานกรอบจ้านี่พุ่นน่ะ ทุเรียนหมอนทองเด้อจ้า โลสโลเท่าไหร่ก็เท่าแก่ ยี่สิบสามเก้าสิบนะคะ โลนึงนะคะ อันนี้ของแท้เลยค่ะ หอมอร่อยมากๆ มาใหม่ ๆ เลยนะคะ จากเมืองไทยเลยค่ะ อันนี้ยอดแมวก็มีเด้อจ้าเนี่ยจ้านี่ยอดแมวจ้าแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บแกงใส่เห็ดก็แซ่บผัดน้ำมันหอยนะคะ สุดยอดเลยจ้าเนี่ยป๊าดเบิ่งเด้อจ้าพุ่นน่ะของเขาเจ้าเต็มห้านอีหลีมาใหม่ๆเบิดทุกอย่างเลยจ้าพุ่นน่ะ อันนี้บ่เกี่ยวเด้อจ้า มีอยู่แล้วนอกมันพุ่นน่ะหลายอีหลีจ้าพุ่นน่ะตู้เพิ่นเด้อจ้าตู้เพิ่นพุ่นน่ะป๊าดเบิ่งดูพุ่นน่ะก็
จิ้งหรีด
โอ้ยจิ้งหรีดจ้า โอ้แมงสะดิ้งแมงสะดิ้งป๊าดมีแต่ตู้ไข่ๆจ้าพุ่นน่ะป๊าดผู้ใดสนใจมาเด้อจ้าแวะมาเด้อจ้าพุ่นน่ะเจ้าของร้านหันหน้ามาดูเจ้าของร้านน่ะนะพุ่นน่ะป๊าดสาวอุดรนั่นโดนๆมาเทื่อนึงจ้ามื้อนี้หยุดงานพุ่นน่ะป๊าดโอ้ล่ะล่ะโลเท่าใดเนี่ย
อันนี้กิโลเจ็ดสิบบาท
โอ้หนึ่งกิโลเจ็ดสิบนะคะ ใครสนใจท่านใดสนใจที่อยู่ในปารีสนะคะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายแวะมาได้นะคะ ของเพิ่นก็มีแต่ของอันดีๆเด้อจ้ะพุ่นน่ะอัดแข็งป๊าดเบิ่งดูปลาคอก็โตบักใหญ่จ้ะอันนี้ปลาคออัดแข็งเด้อจ้ะนี่เด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยหลายอีหลีจ้ะผู้ใดสนใจแวะมาเด้อจ้า นี่จ้าบักแตงจริงก็มีเด้อจ้านี่บักแตงจริงจ้า อันนี้ทุเรียนนะจ้ามาใหม่ๆเลยจ้าปจากประเทศไทยเลยเด้อค่ะ แล้วก็มีบักมี่นำเด้อจ้าผู้ใดสนใจบักกะท้อนห่ออันนี้คือรวมเบิดเลยเด้อจ้าผู้ใดสนใจแวะมาเด้อค่ะสาวอุดรก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้าผู้ใดอยากกิน แวะเข้ามาช้อปปิ้งได้เด้อจ้าหน่อไม้เพิ่นก็มาใหม่ๆจ้าสดๆเลยจ้าหน่อใหญ่ๆจ้า มีทั้งปอกไว้แล้วก็บ่ปอกเด้อจ้า จ้าสาวอุดรฝากกันไว้แค่นี้เด้อจ้าฟ้าวมาเอาเด้อจ้าบักลิ้นใหม่ใหม่ๆสดๆอ่อนๆนี่เด้อจ้าผู้ใดสนใจแวะมาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ